เออ
เป็นไงทริปญี่ปุ่นใช่ไหม
ครับผม ทริปญี่ปุ่นเพิ่ง
เอ้ยญี่ปุ่นปะ
ญี่ปุ่นครับ
เออ
เออ
ที่นิเซโกะเหมือนเดิมครับที่เดิม
ไปเล่นสกีมา
เออ
เล่นสกีมาครับ
คือมันเป็นที่ประจำต้องไปตลอดเหรอพี่เจมส์หรือว่ามันติดใจอะไรฮะที่นี้
ไป
ชอบหมายถึงว่าคืออาจจะเป็นเพราะว่าชอบด้วยแหละครับหมายถึงว่าชอบสกีที่ญี่ปุ่นชอบเล่นสกีพื้นฐานแล้วก็
โอ้โอ้โอ้
ว้ายว้าย
เออ
ชอบสถานนี้เป็นสถานที่นี้เป็นทุนเดิมอะไรเงี้ย
เออ
เออ
ไปย้อนความทรงจำพิเศษอะไรหรือเปล่าวะคุณ
เออหรือไปครบรอบที่นั่นมันก็เลยต้องกลับไปที่ที่มีความทรงจำ
อืม
ไปสร้างความทรงจำใหม่มากกว่า
เออ
เพราะว่าเราไปทุกๆปีอยู่แล้ว
เออแต่ได้ความทรงจำใหม่อะไรกลับมาไหมครับครั้งนี้
ก็ได้กลับมาทุกๆปีครับ
เออไปเล่นจริงเออไปรอบนี้มีอุปสรรคไปเจอพายุหิมะอะไรเหมือนคนอื่นเขาไหมคะพี่เจมส์
เช่น
หิมะตกหนักเฉยๆครับในช่วงที่ผมไปแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับกีฬานี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้มีแบบอุบัติเหตุหรือว่าไม่ได้มีภัยร้ายแรงธรรมชาติอะไร
อ๋อ เออ เออ
แต่ตอนไปแบบแอบเก่งไหมเพราะว่าข่าวที่ญี่ปุ่นก็แรงเหมือนกันแต่ว่า
เออ
ใช่ครับคือถ้าเกิดก่อนไปก็แบบว่าแผ่นดินไหวบ้าง
เออ
อืม
เครื่องบินบ้างอะไรเงี้ยครับอันนั้นก็คุยๆกันอยู่ว่ากังวลกังวลกันอยู่แต่ว่าก็
เออเออ
มันเป็น
แต่ก็ต้องไปเนาะ
ใช่ครับ
จ่ายตังค์ไปแล้ว
เป็นอุปสรรคในการเที่ยวในครั้งนี้ของเราไหมฮะในแบบข่าวต่างๆที่เกิดขึ้น
ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเพราะว่าคือเราพอเราเห็นญี่ปุ่นแล้วเราก็รู้สึกว่าคือเขาคงแก้ปัญหาได้เร็วอะไรเงี้ยคือเราเชื่อมั่นในญี่ปุ่นอยู่แล้ว
อืม ไปมากี่วันครับพี่เจมส์
รอบนี้ไปน้อยครับไปแค่
เช้าเย็นกลับ
7 วันไม่น้อยไป
เร็วไป
ประมาณแบบว่า
เร็วไป
เป็นวัน
7 8 8 9 7 8 9 ประมาณนี้
ก็ไม่น้อยนะ
ไม่น้อยนะ
อ๋อครับขอโทษครับ
เออแต่คนแซวว่า
ปกติคือเราไปนานเหรอหรือไปนานกว่านี้เหรอ
ปกติไปนานกว่านี้ครับ
อ๋อ
คนแซวว่าหิมะมันดูไม่หนาวดูอุ่นๆนะที่นู่นอ่ะเออ
เออ
อากาศยังไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ครับ
อ่าหิมะแรก
หรือเพราะมีคนข้างๆทำให้อุ่นหรือเปล่าคะอะไรไง
อย่างนั้นก็ไม่น่าจะหนาวสักปีแหละครับ
อ่า
อ๋อ
เก่งมากเลย
แต่คน
เออเราเก่งขึ้นเยอะมากเลยนะคุณเจมส์
แซวภาพ
ปีนี้มันอุ่นเป็นพิเศษไหมคะปีนี้
ไปแอบ ไปกินหิมะมาก็เลย
ปีใหม่นิวเจมส์
เออ ไม่อุ่นเป็นพิเศษเนาะปีเนี้ย
อืม
อุ่นปกติอุ่นปกติครับ
แต่คนแซวภาพปีใหม่ที่เราโพสต์ตอนปีใหม่
เออ อืม
ภาพไหนนะครับ
ที่ทะเลที่ทะเล
ทะเล
ตอนปีใหม่เลย
เออ
ทะเล
โดนแฮ็กหรือเปล่าเนี่ยไอจี
แล้วคนเข้ามายินดีกันเต็มเลยว่าแบบ
เออ
คนนึกว่าของขอแต่งงานละ
นึกว่าเป็น moment งาน
เออ
อ๋อ
ขออะไรหรือเปล่า
อ๋อ โอเคจำได้แม่จำได้แล้ว
เออ เออ
เป็นงานแต่งงานของเพื่อน
อ๋อ
แล้วก็เลยแบบว่าก็ได้มีโอกาสไปงานแต่งงานเขาแล้วก็เลย
เออ
ไปถ่ายรูปเล่นกันอะไรเงี้ย
ก็คือ moment จังหวะตอนนั้นมันได้พอดีหรือยัง
อ๋อ
มันได้พอดีครับคือมันแสงมันตกแล้วงานเขาก็เริ่มอยู่ข้างในแล้วเราก็
ไง อ่าอ่าอ่า
แอบออกมาถ่ายรูปกันอะไรเงี้ย
หรือว่าซ้อมครับคุณ
เออ
ซ้อ
ซ้อมของ
ซ้อม
โอ้
ตัวเองไงซ้อมของตัวเอง
ซ้อมของตัวเองเงี้ยแหละครับ
เออ
เดี๋ยวต้องหาที่ซ้อมใหม่ก่อน
แล้วตอนนั้นเจมงงไหมแบบมีคนเข้ามายินดีกันเต็มเลย
จริงเหรอครับ
เออ
ผมไม่ได้ดู
เอา
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใช่ไหม
ขอโทษ
ผมลงแล้วผมปิดเลย
<laughs> เขาไม่ได้คุยเหรอคมเขาก็ไม่ได้มาถามเรามาบอก
ไม่ถามอะไรไม่ได้ถามอะไรครับ
เออ
ก็มันก็เป็นคือแต่ว่าคือที่ผมลงว่าคือด้วยบรรยากาศแล้วก็ moment ท่าทางต่างๆมันสวยดีหมายถึงว่าบรรยากาศของ
อืม
เออ
ทะเลในณตอนนั้นอะไรเงี้ย
อืม กลัวดูคอมเมนต์แล้วมันจะกดดันหรือเปล่าครับพี่เจมส์หาหรือ
ว่าต้
เออต้องแล้วแหละ
องแล้วอะไรเงี้ยนะครับ
มันกดดันเพราะว่าอย่างพี่เกดเองเขาก็บอกว่าให้เจมไปก่อน
เขาบอกว่าเราเป็นคนแรกของกลุ่มเลยถ้าเทียบ
เออ
ให้เป็นคนแรกของกลุ่มเลย
ใช
ว่าหลั่งจากพี่เป๊กไม่นะ
ไม่นับพี่เป๊กไม่
หลังจากพี่
พี่เป๊กคือ
นับพี่เป๊ก
เป๊กอ่ะ
ต่อจากเนี้ยเป็น
number one เลย
เราคนนี้ที่ไหน
เออเป็นเจมส์เป็นอเล็กอะเขาบอกงี้
พอจะเป็นไปได้ไหมคะ
ก็ ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ
เออเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์เนาะ
ใช่เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
จะมี moment แบบว่าน่ารักน่ารักให้เราเห็นไหม
moment น่ารักน่ารักก็น่าจะมีเรื่อยๆครับมีเรื่อยๆ
เออ เออ
แต่ดูเหมือนจะมีเปอร์เซ็นต์สูงนะคะในการตอบคำถามของคุณนะคุณเจมส์
เออ
มันดูสุ่มเสี่ยงแหละครับ
<laughs> ใช่
มันดูมีลุ้นอยู่นะ
มันดูมีลุ้นอ่ะ
มันดูไม่ชัดเจน
มันดูได้ที่แล้วมันดู
เออ เครือเครือ
กำลังเป็นเรื่องจริง
มันดูเริ่มจะมีภาพที่ชัดเจนขึ้นกว่าแล้ว
เออ
ก็เดี๋ยวต้องรอดู
มันดูมีภาพแล้วแล้วรอโพสต์อย่างเดียวเลยอ่ะ
เออ
ฮะ
เพราะแบบเริ่ม
คือไปทำมาเรียบร้อยแล้วเลยโอ้โหยังครับยังไม่มียังไม่มี
มันดูแบบว่าแอบมี plan ในหัวแล้วพี่เจมส์
ยังไม่มียังไม่มี
พี่เจมส์เคยตั้งเป้าไหมว่าอยากแต่งตอนอายุเท่าไหร่
ตั้งเป้าไหมเหรอครับคือตอนนี้ก็ ผมว่ามันต้องคุยกันนะครับหมายถึงว่าคือต้องคุยกับโฟมให้เคลียร์ก่อนว่าสรุปว่ายังไงจะเป็นยังไงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วคุยกันยังพี่เจมส์
ยังครับยัง
ไม่ได้ปรึกษาเลยเหรอ
หมายถึงว่าก็คุยกันเรื่อยๆ
อ่
เออ
คุยกันมาเรื่อยๆตลอดทางแต่ว่าคือมันยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจน
า
แค่รอเคลียร์แค่รอเคลียร์ใช่ไหมครับ
แล้วโฟมเขาอยาก
รอเคลียร์หมายถึง
รอคุยให้เคลียร์
อ๋อ
เคลียร์งานเราอ่ะเคลียร์งานเราเคลียร์
รอคุยให้เคลียร์รอคุย
เออ
งานเราหรือเปล่าเออ
แล้วโฟมเขาอยากจัดแบบไหนเขาเคยแย้มๆกับเราไหม
เออ
ธีมสีอะไรอะไร
ที่
อยากไปริมชายหาดหรือชอบบรรยากาศแบบไหนทะเลภูเขาต่างประเทศ
อย่างเงี้ย
สิ่งที่เขาเคยบอกก็น่าจะเป็นแบบแค่เงียบๆเรียบง่ายอะไรเงี้ยครับคือเขาไม่ต้องการอะไรที่มัน
อ๋อ
ยิ่งใหญ่อลังการ
เอิกเกริกหรือว่าอะไร
อ๋อแล้วตัวเราอะฮะอยากจะทำให้อย่างนั้นไหมหรือว่าจะต้องเล่นใหญ่ ถ้าไอเดียเจมส์
ผมตามใจเขาได้เลย
อ๋อ
แล้วคือแล้วแต่
ปิดหาด
ปิดขาดเลย
ภูเขา
อลังการมากเลยนะ ดูไม่เรียบแล้ว
<laughs> แสดงว่าโฟมเขาก็เป็นแบบง่ายๆ
ใช่ใช่เขาต้องการความเรียบง่าย
ถูกไหม อืม
หลังๆมาดูเจมแบบข้างรักนะ หลายคนแซวไหม หรือข้างอยู่แล้ว
ก็ คืออาจจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่แค่ไม่ได้ออกสื่อมา
แต่มันไม่ออกสื่อ
เออหลังๆมันออกสื่อได้มากขึ้นเราก็เลยแบบว่า
ก็
อ่า
มีโอกาสลงบ้างเล็กน้อยอะไร
อ่
อ่าเวลา
เงี้ย
า
ก่อนลงเขามีแบบเช็คไหมแบบเออรูปนี้หน้าตาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบลงไอจีเจ
ก็มีบ้างไม่มีบ้างอะไรเงี้ยครับก็บางทีก็บอกบ้างไม่บอกบ้างอะไรเงี้ยก็แล้ว
ลงไปเลยเหรอ
ใช่ครับ
อาจจะ
เขาไม่กังวลเหรอเรื่องแบบมุมนี้ไม่สวยมุมนั้นอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงเขาจะมีมุมอะไรอย่างเงี้ย
เออ อะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็อาจก็ บางรูปอาจจะให้ดูอะไรเงี้ย
เออหรือว่าเราเป็นคนคัดให้แล้วว่าเออยังไงแฟนเราก็สวย
หรือเขาสวยทุกมุม เออ
ใช่
ทุกมุม
ก็ไม่ค่อยได้คิดเรื่องนั้นเท่าไหร่ครับ <laughs> แต่ว่าก็ถามเขา
เออ
ก่อน
อาจจะแอบ
สำหรับ เขาเราสวยทุกเขาสวยทุกมุมหรือเปล่า
เขาสวยทุกมุมอยู่แล้วครับ
เอ อโอ้ยอาจจะแอบแย้มนิดนึงในใจเราพร้อมไหมถ้าเกิดแบบ โกไปถึงขั้นแต่งงาน
ในใจเราพร้อมไหมเหรอครับ
เออเออ
คือจริงๆผมว่ามันมีหลายๆปัจจัยที่ต้องเคลียร์เรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
แล้วก็เรื่องตัวเขาหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆนานาเรื่องตัวผมเองอะไรอย่างเงี้ยครับกับทุกๆคนผมว่า
อืม อืม
มันต้องแงะ
วางแผน
ออกมาให้หมดแล้วก็ต้องวางแผนให้ดีว่าจะเป็นยังไงจะทำอะไรต่อไป
เออตอนนี้ใครยั่วกันนะพี่เจมส์ เจมส์กับโฟมใครยั่วกัน
ยุ่ง
ที่แบบดูไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย
ยุ่ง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 
งานเยอะงานเยอะ
คือตอนแรกผมก็ว่างแต่ตอนนี้ยุ่งแล้ว
อืม
ไม่ว่า
ยุ่งแล้วอ๋อผมยุ่งแล้ว
ทำไมอ่ะมีละครหรืออะไร
ยุ่งทันทีเลย
ใช่มันเริ่มคือเริ่มมีงานตั้งแต่แบบว่ากลับมาก็เริ่มมีงานเยอะขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อย
เออ
แต่คนในอนาคตเราก็คือคนนี้แหละ
ๆก็คงไม่ได้เปลี่ยน
เออ
เออ
คุณแม่เขาถามหรือยังคะลูกสะใภ้
คุณแม่ไหนนะ
เขาถามหาลูกสะใภ้หรือยังคะ
คุณแม่เรา
ก็ยัง ไม่ได้คุยกับที่บ้านจริงจังในเรื่องนี้
ความรักกับโฟมนี่ถ้าเราเปรียบไปแล้วเนี่ยเรามองเขาเป็นอะไรเกี่ยวกับอะไรที่แบบมา support เรา
เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจเลย
เออเป็น safe zone หรืออะไรอย่างเงี้ย
เออเขาเหมือนอะไรในชีวิตเออ
เป็น power bank
เป็น ไม่เคยได้เปรียบเทียบเลยครับหมายถึงว่าคือมันใช้เวลาด้วยกันมันยาวนานอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าเป็นทุกอย่างแล้ว
ประเมินค่าไม่ได้
หรือเป็นทุกอย่างแล้วคะ
ก็ ผมว่าเขาก็เป็นสิ่งของเขาที่เราต้องการมันไง
เออทุกวันนี้ยังต้องปรับตัวอยู่ไหมพี่เจมส์หรือว่า
ไม่
ชิลแล้ว
ใช่ครับ
รู้ใจกันหมดแล้วเนาะ
ใช่
เออ โฟมชอบทานอะไรคะ โฟมชอบ
ทดสอบไปทดสอบ
ทดสอบทดสอบ
สมมติถ้าเกิดผมตอบไปแล้วมันผิดขึ้นมา
นี่ไงทดสอบไงเพราะรู้ใจกันแล้ว
แบบทดสอบ
โฟมชอบทานอะไร
ก็ส้มตำอะไรเปรี้ยวๆอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เป็นส้มตำยำก็สไตล์ผู้หญิงปกติ
เครื่องดื่มนะคะโฟม
เครื่องดื่ม
ชอบดื่มอะไร
เครื่องดื่มเลย
เออ
อันนี้ไปเรื่อยละเออ
แต่บอกไม่อยากตอบเยอะเดี๋ยวพูดผิด
ก็ดื่มอะไรที่แบบว่าน้ำหวานบ้างน้ำเปล่าแล้วก็อะไรเปรี้ยวๆอะไรเงี้ย
อืม ชอบทานเปรี้ยว
ชอบคือมันชอบเปรี้ยว
เราทานกับเขาได้ทุกอย่างไหมครับ
ผมไม่ค่อยชอบทานเปรี้ยวเท่าไหร่
อ่า
อ๋อแล้วเราชอบทานรสไหน
เพราะเรา
ผมชอบทานรสหวาน
เออ
เพราะเราเป็นสายหวานนี้อ่ะ
เราเป็นสายหวาน
เออ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่เจ
โอเคค่ะ
มส์
ขอบคุณครับ